เป็นวันดีวันหนึ่งที่เรา <coughs> ทำความดีมาตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงไปโรงเรียนกลับมาแล้วได้ไปซ้อมกอล์ฟกับโค้ชโค้ชก็ซ้อมหลายๆเรื่อง พี่แซคกับน้องเซนก็เข้าใจระบบการตีกอล์ฟแล้วก็มาทบทวนกัน พอถึงกลางวันตอนเย็นเราก็มาอ่านหนังสือต่อไปก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องดูแลจิตใจตัวเองเหมือนเดิม ฝึกสติมีสมาธิ ถ้าเรามีสติมีสมาธิเวลาสวดมนต์เราจะสวดไม่ผิด แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีสมาธิไม่มีสติ ปัญญามันก็ไม่ทำงานสวดมนต์ก็จะสวดผิดนะตั้งใจ อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลีอิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิวันทาอภิวาท อัญชลี วันทาอัญชลี สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ วันทาอภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันทาอภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรม
มัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโต
สาวกสังโฆยทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ทานาปารมีสัมปันโนทานาอุปปารมีสัมปันโนทานาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
ศีลปารมีสัมปันโนศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมี
สัมปันโน
สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานะปารมีสัม
ปันโน
อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทะสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นามามิหัง ภาวนาสวดมนต์เสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานคุณงามความดีที่พี่แซกกับน้องเซนพ่อนบกับแม่บัวได้ร่วมกันสวดมนต์ในวันนี้ก็คงเป็นตบะก็ให้เป็นพลวะเป็นปัจจัย อำนวยด้วยใจให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ เป็นครอบครัวที่มีความรักความสามัคคีปรองดอง มีแต่ความอบอุ่น บุญกุศลที่เราได้สวดก็ให้แผ่ไปให้ปู่ย่าตายายสรรพสัตว์ทั้งหลาย วิแซกกับน้องเซนเรียนหนังสือเก่งๆเป็นคนดีเป็นเด็กดี เป็นที่รักของครูบาอาจารย์ทั้งโค้ชทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน อธิษฐานเอา อิมินา
ปุญญากรรมเมนะนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอจงอย่าได้พบพานกับคำว่าอดอยากยากแค้นเข็ญใจไร้ทรัพย์อัปปัญญาและคำว่าไม่มีจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดชาตินี้และชาติต่อต่อไปตราบเท่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพานมาแม้นว่าถ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานก็ขอให้ได้เกิดมาพบกับพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ
อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อะหังอานีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปาริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด วันทาอภิวาท อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
Good night ครับ
Good night ครับ